สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PA WEAW ค่ะ คือว่าตอนเนี้ย เป็นเวลาเที่ยงคืนนะคะ ก็คือได้ฤกษ์งามยามดี ทุกคนในบ้านเข้าไปนอนหมดแล้วนะคะ แพรก็อยู่ข้างล่างบ้านตรงกลางบ้านนะคะ แต่ว่าก็จะไม่พูดเสียงดังมากเนาะ เพราะว่าเขาก็นอนอยู่ห้องใกล้ๆนี่แหละ วันนี้นะคะ แพรจะมากินมาม่าเกาหลีเผ็ดแบบไม่กินน้ำนะคะ จนหมดจานหนึ่งนะคะ ทุกคน ซึ่งก็คืออันนี้ นี่ซองมันนะคะ ซึ่งความจริงมันมีที่เป็นแบบสีแดงแล้วก็เป็นเผ็ดคูณ2ป่ะ แต่ว่าเหมือนเซเว่นแถวบ้านแพลมันหมดอะแพลเป็นคนชอบกินอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าปกติแพลจะกินแบบว่า กินมาม่าคำน้ำคำ กินเผ็ดได้แต่ต้องกินน้ำอะ แต่วันนี้จะมาทำ challenge กับตัวเองนะคะ ก็คือจะกินมาม่าเกาหลีเผ็ดให้หมด1ซองโดยที่ไม่กินน้ำนะคะ ก็อยากรู้เหมือนกันว่าตัวเองทำได้ไหมนะ นี่ที่แพลทำไว้นะคะ นี่นะคะ กินให้หมด กินให้หมดจานนี้ก็เยอะอะ ดูสีดิ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเสร็จ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะทำสำเร็จไหมนะคะ กับการกินมาม่าเกาหลีแบบไม่กินน้ำจนกว่าหมดแล้วถึงกินน้ำได้นะคะ ทุกคน ไปลุยกันค่ะ มา แพรพร้อมแล้ว มาค่ะทุกคน แพรพร้อมแล้ว มันเยอะมากเลยนะเนี่ย พอรู้ว่าจะไม่ได้กินน้ำอ่ะ มันก็รู้สึกว่าปริมาณมาม่าที่กินอ่ะ มันเยอะมากเลยอ่ะ เราจะกินเผ็ดให้เก่ง เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องฝึกกินให้มันได้นะคะ ทุกคน เราต้องกินให้มันได้ กินแบบไม่กินน้ำ ไม่จับเวลา ไม่อะไรทั้งนั้น ไม่กดดันตัวเองด้วย ไปเรื่อยๆค่ะ ทุกคน ไป 1 2 อันนี้ แป๊บนึงนะ ไอ้บ้าเอ้ยเพิ่ง2คำ ต้องกินคำใหญ่ๆ ต้องกินคำใหญ่ๆ มันจะได้หมดไวๆ ได้ปะวะ ปากแดงแล้วอะ นี่เคยได้ยินมาว่าถ้าเกิดว่าเผ็ดอะ เอาหนึ่ง ให้กินเร็วๆให้กินแบบทีเดียวอะ นี่ก็พยายามกินเร็วๆอยู่นะ อุ้ยแบบ ความมองน้ำ ขี้มูกไหลแล้วนะ ขี้มูกไหล โอ้ยอยากกินน้ำอ่ะ แต่ถ้ากินน้ำอ่ะ มันก็จะไม่สำเร็จอ่ะ อืม อืม ไม่ขึ้น คือมาม่าเกาหลีอ่ะ ความเผ็ดมันจะค่อยๆขึ้นนะทุกคน เฮ้ยแม่งจะแบบเป็นความเผ็ดที่แบบ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเผ็ดอ่ะ มันอร่อยนะเว้ยแต่ว่ามันทรมานเพราะมันเผ็ดอ่ะ ออกลงเข้า แป๊บนึงนะแป๊บนึง โหแล้วก็ไป
โหยหา ความรักความเมตตา หิว
เหลือเท่านี้นะคะทุกคน คิดไม่ถูกกันแล้วเดียวเดียว โอ๊ย ต้องไม่กินน้ำ ต้องเอาชนะตัวเองให้ได้ต้องเอาชนะความเผ็ดให้ได้ โอ้ หมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้ว นี่คือแพลวกินหมดแล้วนะ เว้ย แม่งเผ็ดมากอะ โอ้ ดูปากไง เลอะออกมานอกปาก โอ้ยขอบปากบวมเลยอะ ขอบปากบวมเลยอะ ภารกิจสำเร็จนะคะทุกคนแพลวกิน มาม่าเกาหลีจนหมดแล้วแพลวถึงได้กินน้ำกับนมนะคะคือแบบ ตอนนี้แสบท้อง มันแบบเหมือนกินของเผ็ดเยอะๆแบบว่าเร็วๆอ่ะมันกินของเผ็ดแบบเยอะๆแบบเร็วๆต่อเนื่องอ่ะแล้วแบบมันไม่ได้กินน้ำอ่ะมันก็คือแบบแสบท้องตอนนี้แสบท้อง <laughs> ถ้าใครที่แบบกินเผ็ดเก่งๆอาจจะว่าไม่เผ็ดก็ได้นะแต่แบบสำหรับคนที่เขากินเผ็ดไม่ค่อยเก่งอย่างแพรวอะแต่แพรวก็ถือว่ากินได้ในระดับหนึ่งนะทุกคนแต่อย่างที่บอกว่าแพรวต้องกินไปที่แบบลองกินแบบไม่กินน้ำดูว่าจะสำเร็จไหมซึ่งมันก็สำเร็จนะคะแพรวทำได้กับรสชาตินี้นะ กับอันนี้นะคะทุกคนแต่เดี๋ยวลองที่มันแบบมันมีเผ็ดกว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอยากให้แพรวแบบมาลองกินอะไรแปลกๆก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะเพราะว่าตอนนี้แพรวถอดเหล็กจัดฟันแล้วนะคะทุกคน นี่แพรวสามารถกินได้สะบั้นหันแหลกแล้วนะคะก็ถ้ามีโอกาสยามวิกาลวันไหนนะคะอยากจะทำเมนูอะไรหรืออยากจะมาลองนั่งกินอะไรเนี่ยเดี๋ยวแพรก็จะมาอัดคลิปให้ทุกคนดูนะคะแพรก็ถือว่าคลิปนี้มาสวัสดีปีใหม่ทุกคนเลยละกันเนาะก็ขอให้ทุกคนในปีนี้นะคะ 2021 นะคะทุกคนขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแพรนะคะแล้วก็ดูแพรนะขอบคุณมากค่ะขอให้ทุกคน มีแต่สิ่งดีๆในปีใหม่นี้นะ ถึงแม้ว่าแบบเปิดมาต้นปีจะแบบมีน้องโควิดเขาเข้ามานะ แต่ก็ขอให้แบบมันแบบหายไปโดยเร็วนะคะ ขอให้ทุกอย่างมันลงตัวโดยไว ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขนะคะ ก็แพรต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้แพรวด้วยนะ แล้วก็คอมเมนต์คุยกันนะคะ ทุกคนถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามแพรวหรือว่าเพิ่งมาเจอแพรวในช่องนะคะ ก็ติดตามแพรวได้เลยนะคะ ช่วย Subscribe น้องแพรวหน่อยนะคะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย เก่งอะ